คราวนี้เรามาคุยกันต่อที่คันนี้
อ่าครับครับ
เห็นบอกว่าคันนี้เนี่ยคือ Benz หนึ่งเก้าห้าสอง
ครับ อ่าเป็น Benz สามร้อย
ครับ
คาบิโอเล่ดี อ่าคาบิโอคาบิโอเล่ดีคาบิโอเล่ก็คือเปิดประทุน
อืม อ่า นะครับ
อ่า อ่าปีหนึ่งเก้าห้าสอง
ปีหนึ่งเก้าสองเป็นปีเดียวกับเบนเล่คันเมื่อสักครู่นี้เลย
อ่า ปีเดียวกัน ใช่ครับ
อันนี้เรามาดูเลยฮะความแตกต่างของคันนี้ก็
ครับ ครับ
จะได้รูปลักษณ์ของของรถ Benz นะนะที่นะในยุคห้าสองคือความโค้งมน
อ่า อ่า ใช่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 
ใช่ไหมฮะ เฮ้ยพี่ผมเดินมาถึงนะผมชอบกันชนอ่ะ
ครับ
เออมันกันชนไม่ใช่ชิ้นเดียวนะ
<laughs> ครับ สามชิ้น
มันสามชิ้นนะครับแล้วก็
อ่า
แล้วก็มีแบบเนี่ยดูดิฮะโค้งตรงนี้ก่อนนะฮะ
อ่า อ่า อ่า
เออ
ถอดได้หมดฮะ
ถอดได้หมดทุกชิ้นเลยเวลาชุบก็ชุบง่ายเพราะไม่ต้องเป็นชุบบ่อใหญ่
อ่า อ่า ใช่ หายง่ายด้วย
หายง่ายด้วย <laughs> หายบ่อยครับพี่ของ นะฮะโอ้โหนี่นะแล้วก็ชุดไฟนะครับข้างไฟตัวนี้นะฮะแล้วก็ตัวนี้นี่คือ
<laughs> อ่า อ่า อ่า
Benz หนึ่งเก้าห้าสอง
ครับ
เป็นเปิดประทุน
อ่าครับ
นะครับคันนี้อยู่กับพี่เป๋ามานานยังครับพี่
คันนี้ประมาณเจ็ดเจ็ดปีได้ละ
เจ็ดปีแล้วสีนี่คือสีเดิมเขา
อ่า สีเดิมฮะสีเดิม
ก็คือรถมาอาจจะสภาพอาจต้องมาบูรณะแต่เราก็ยังดึงเป็นสีเดิมอยู่
อ่าจะ อ่าสีสีคือเบอร์เบอร์สีเดิม
โอ้โหแต่สีเนียนมากเลยนะสวยโอ้โหดูภายในครับท่านผู้ชมครับ
<laughs>
เบาะเนี่ยพี่
ครับ
เบาะนี่เดิมไหม
บอเดิมฮะบอเดิมฮะ
แล้ว
บอเดิม
หุ้มหนังใหม่หรือว่าตอนนั้นก็หนังสีนี้อย่างนี้เลย
หนัง หนังเดิมหนังเดิมเขาเลย
อ๋อ
มันแข็งหน่อย เจ้าของเดิมบอกไม่ได้เปลี่ยนเลยคันนี้
โอ้ยนี่นี่สีเบาะสมัยก่อนนะเนี่ย
ครับครับ
ท่านผู้ชมเดี๋ยวมาดูนะว่าสีเบาะตอนนี้
ฮะ
สมัยก่อนนะแต่ว่าสีค่อนข้าง Classic มากเลยพี่สีฟ้านี่เขาเรียกฟ้าอะไรเนอะ
<laughs>
ฟ้าแบบ
จะเรียกว่าพีระบลูเปล่าไม่ทราบ
อืม
ใกล้ใกล้เคียงใกล้ใกล้เคียงพีระ
งั้นต้องขออนุญาตเข้าไปนั่งหน่อยนะพี่นะ
เชิญนะฮะเชิญครับเชิญครับ
โหท่านผู้ชมครับนี่ฮะ
เหมือนโซฟาไหมนั่ง
โอ้โห และภายในนะครับคอนโซลก็เป็นลายไม้นะรถยุโรปในยุคปีหนึ่งเก้าห้า
อืม
กว่าๆส่วนใหญ่เขาจะเน้นลายไม้ถ้าเป็นรถอเมริกันนะพี่ส่วนใหญ่จะไปเน้นโครเมียมละ
อ่า ใช่ใช่ใช่
เนาะเน้นโครเมียมอันนี้ก็จะเป็นเกียร์ที่คอ
เกียร์คอฮะฮะ
ออโต้หรือว่าธรรมดาพี่
ธรรมดาครับ
ธรรมดาใช่ไหมฮะ
ธรรมดาสี่สี่เกียร์ครับ
สี่เกียร์นะครับโอ้โหเปิดประทุน
อืม
Well, we found a little place that really didn't look half bad. I have a whiskey on the rocks and change of a dollar for the
นี่ครับท่านผู้ชมครับเรามาดูที่เขี่ยบุหรี่ของคันนี้บ้างอย่างคันเมื่อสักครู่นะที่บอกนะเป็นกลมๆนะ
ครับ อืม
แล้วเขาจะพกไว้ด้านหลังนี้ตรงด้านข้างเมื่อกี้ซึ่งแบบ
ใช่ ครับ
ผมถึงบอกว่า
ครับ
เมื่อสักครู่นี้เป็นการเก็บที่เขี่ยบุหรี่ที่แบบว่าผมไม่เคยเห็นที่อื่นนะไม่เคยเห็นยี่ห้ออื่นนะ
<laughs> ฮะ
เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้ฮะนี่ฮะก็เป็นฝาเปิด
อ่าก็อยู่แบบเปิด ฝาเปิดเอาใช่ใช่
นะแล้วก็อยู่ตรงคอนโซลแผงข้างประตูนะฮะแล้วก็เป็นฝาเปิดเนี่ยที่เขี่ยบุหรี่อันนี้อยู่ตรงนี้นะครับ
ใช่ใช่ อ่าฮะ
โอ้โห นี่ฮะเราเห็นได้ชัดเลยส่วนคันนี้เนี่ยเป็นเปิดประทุนคันนี้พี่วิ่งไปไหนมาบ้างครับพี่
ครับ เคยไปเขาใหญ่นะ
เขาใหญ่
อ่าเขาใหญ่
ไปงาน Classic อะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะ
ก็งานของสมาคมอ่ะ
ครับ
ก็จัดไปเขาเอ่อเขาใหญ่เปิดประทุน อ่ารถรถเปิดประทุนทุกคันไปนู่นหมด
อืม โอ้โห เนี่ยฮะ
เนี่ยเดี๋ยวไฟนะ
โอ้โหไฟสามดวง
อ่า
สามร้อย
นะไฟถอยไฟเลี้ยวไฟหยุดไฟ
อ่าครับ
นะ
แล้วนี่พี่เต๋าบอกว่าพี่วิ่งเข้าออกประเทศไทยมาสองครั้งแล้วคืออะไรพี่
นะ คือเจ้าของเจ้าของที่เขาเดิมเนี่ยเขาเอากลับไปอเมริการถคันนี้มันอยู่ในประเทศไทยใช่ไหม
ครับ
แล้วก็เอ่อชาวอเมริกันคนนี้เขาซื้อจากคนไทย
อ่าฮะ
แล้วก็เอากลับไปอเมริกา
เอากลับไปนู่น
อ่า จากอเมริกาแล้วก็มาฮ่องกง
แล้ว อืม
แล้วกลับมาประเทศไทยอีก
แล้วกลับมาอยู่ที่พี่ได้ไงอ่ะ
ก็เขากลับมาเมืองไทยไงเขามาซื้อบ้านเมืองไทย
อ๋อ แล้วกลับมาอีก
แล้วกลับมาอีก
โอ้แสดงว่าเจ้าของเดิมนี่คนรักมากนะพี่นะคือไปไหนไปด้วยกันเลย
เขารักเขารักมากรักมากแล้วเขาเออ ไปด้วยกันแล้วก็ เขาบอกเขาไม่มีเวลาละเลยอ่ะก็
เออคราวนี้ก็เลยมาถึงพี่เลย
ก็เลยมาให้พี่อ่า
เห็นไหมฮะเนื้อคู่นะครับขนาดเจ้าของเนี่ยนะพี่รักมากยังไปนู่นพกกลับข้ามทะเลพกไปพกมา
<laughs> ฮะ เออ ใช่ ใช่ใช่ใช่
จนถึงเวลาหนึ่งก็ต้องมีการแบ่งออกมา
ก็ก็คือมันมันไม่ถาวรหรอกของพวกนี้ใช่ไหมเออ
จังหวะ อืมนะฮะ งั้นอย่าไปยึดติดนะครับพี่เป๋าเองยังพูดเลยนะว่ามันไม่ได้ถาวรนะครับใช่ไหมพี่นะ
เออ มันใช่
ก็ตอนนี้นะเวลานี้เขาอยู่กับเราเราก็ดูแล
ใช่
ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
พี่เป๋าอันนี้เราช่วยเอาหลังคาลงให้ดูกันหน่อยได้ไหมครับพี่
ครับ ได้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  นะ อ่า
โอ้
แค่เนี้ย
สวยงามมากพี่ เป็นไงฮะท่านผู้ชมครับ
แค่ แค่นี้ก็สวรรค์เป็นของเรา
โอ้โหสวรรค์แล้วที่การขับรถเปิดประทุน
<laughs> สวรรค์เป็นของเรา
แล้ว แล้วก็คือว่ารถเปิดประทุนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นสองประตู แต่คันนี้ความพิเศษเนี่ยคันนี้เป็นสี่ประตูประทุนนะฮะ
ส่วนใหญ่ใช่ อืม อืม
แล้วก็เป็นปีหนึ่งเก้าห้าสองซะด้วยดูนะฮะ
ครับ
โอ้โหพี่
ฮะ
นะคือการมีรถเปิดประทุนก็เป็นอีกการ ระบายอารมณ์อีกอย่างหนึ่งนะเวลาขับรถไปต่างจังหวัด
มันมันเป็นอะไรซึ่งซึ่งซึ่งอิสระนะ
ริมทะเล การปลดปล่อยอิสระนะพี่นะ
เออใช่ใช่
ขับรถนะครับ
ฮะ
ก็ สำหรับคันนี้เนี่ยเป็น Benz ปีหนึ่งเก้าห้าสองคันนี้ยังเป็นเครื่องเดิมอยู่
เครื่องเดิมครับเครื่องเดิม
อ่ะขอชมอีกสักหน่อยครับพี่
อะไร
นี
สามสามพันซีซีก็
่ นี่ครับท่านผู้ชมครับ หกสูบ สามพัน ซีซีนะพี่
ครับครับ
ผมชอบลักษณะการวางเครื่องของ Benz อย่างนึงนะพี่
ครับ
ผมเปิดไปดูทีไรเนี่ย ห้องเครื่องเขาจะแบบดูโล่งๆนะแบบดูแบบการวางง่ายๆอ่ะแล้วก็โล่งการดูแลอะไรแบบนี้ดูดิดูดูแล้วมัน
รถ ครับครับ อืม
เออไม่ต้องมีอะไรมากแต่ดู
ลองติดไหม
ติดเลยดีกว่าพี่ถ้างั้น
ลองไหมลองไหมลองไหม
ครับฟังเสียงกันหน่อยครับ
ลองไหม
นี่ คือเรา ให้ไฟมันเข้าไปก่อนเนี่ยนี่เหมือนเหมือนเปิดสวิตช์กุญแจก่อน
คือ คนคนแก่แล้วอ่ะต้องอย่ารีบร้อนอย่ารีบร้อน
อ่าโอ้ยพี่ตอนนี้ยังนิ่งอยู่เลยยังนิ่งอยู่เลย โอ้โหเป็นไงฮะท่านผู้ชมครับ ผมบอกแล้วว่าการทำให้คนอายุ หนึ่งเก้าห้าสอง นะครับปี หนึ่งเก้าห้าสอง เนี่ยแล้วตอนนี้เขายังคำรามให้เราฟังกันอยู่เลยนะฮะสุดยอดสุดยอดมาก นะฮะ โอ้โห
อ่ายังติดยังติดยังใช้ได้ใช้ได้
นี่เลย เอาละเอาละนะครับสำหรับ วันนี้เราผ่านมาถึงสองคันแล้วฮะผมบอกเลยว่าเรายังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับเรายังอยู่กับพี่เป๋าบุญยฤทธิ์จุลทรัพย์อยู่เหมือนเดิม
ครับ
คราวนี้เดี๋ยวเราจะไปคุยกันต่อครับในช่วงหน้าว่าพี่เป๋าเขามีโปรเจกต์อะไรต่อนะครับการทำรถกันต่อไปในครั้งนี้นะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเจอกับพี่เป๋าครับ
ครับ ได้ครับ
Yeah, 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 yeah. Bop, she bop, she bop, ling, ting, tong. Bop, she bop, she bop, ramble, lama, ding, dong. Bop, she bop, she bop, boogie, boogie, shoot. Bop, she bop. Well, I got a tip from China. They stole old Buddha gone. So I took an ocean liner and I sailed for old Hong Kong. I was searching round the seaport and I cornered all the gay. They were trembling and shaking when they saw me, Charlie Chan, 'cause I'm a
เป็นรถของสมเด็จย่าด้วยคันนี้
คันนี้เหรอพี่
คันนี้ต้องต้องทำให้ให้ดีที่สุด
โอ้ ขนลุกเลยพี่
Yes, I do. 'Cause I'm a bad detective and I'm trembling in the game.
เฮ้ยพี่นี่รถอะไรอ่ะ
อันนี้ บี เอ็ม บี เอ็ม ดับเบิลยู เจ็ดร้อย
นี่ บี เอ็ม เจ็ดร้อยฮะ
อ่า
นี่เป็นเปอร์โยตัวไหนพี่
ฮะ อันนี้สองศูนย์ห้า
เปอร์โยสองศูนย์ห้า
เปิดเปิดประทุน
สิบกว่าคันนะเป็นโปรเจกต์ผมออกมาทีนี่ก็ไม่รู้จะดูแลกันไม่ไหวอีกแล้วใช่ไหม
Cause I'm a bad detective.